สุภาษิตบทที่เล่เหลี่ยมมัญญาของหญิงโสเพณีลูกเอ,อ๋ยจงรักษาถ้อยคำของข้าจงสะสมบัญญัติของข้าไว้กับเจ้าจงรักษาบัญญัติของข้าและมีชีวิตอยู่จงรักษาคำสอนของข้าอย่างกับแก้วตาของเจ้า จงพันมันไว้ที่นิ้วมือของเจ้าจงเขียนมันไว้บนแผ่นจาลึกแห่งหัวใจของเจ้าจงพูดกับปัญญาว่าเธอเป็นพี่สาวของฉันและจงเรียกความรอบรู้ว่าญาติสนิทเพื่อสองสิ่งน,นี้จะปกป้องเจ้าไว้จากหญิงแพทย์สยาจากหญิงสำสน ที่พูดจาพนาวพโนเพราะที่หน้าต่างบ้านของข้าข้าได้มองออกไปตามบานเกรดข้าเห็นหนุ่มคนหนึ่งท่ามกลางคนรู้น้อยข้าพิเคราะห์ดูเขาท่ามกลางคนหนึ่งเขาไม่มีสามัญสำนึกเขากำลังผ่านไปตามถนนใกล้หัวมุมไปบ้านของนาง เขาเดินไปทางบ้านของนางในเวลาโผลเพลในเวลาเย็นในตอนกลางคืนและในความมืดและดูสิหญิงคนหนึ่งมาพบเขาแต่งตัวอย่างโสเพณีและมีหัวใจเจ้าเล่นางจัดจ้านและหัวรันเท้าของนางไม่อยู่กับบ้าน ประเดี๋ยวอยู่ถนนประเดี๋ยวอยู่ที่ลานเมืองและนางหมอบคอยอยู่ทุกหัวมุมนางช่วยเขาได้และจูบเขานางพูดกับเขาอย่างหน้าไม่อายว่าฉันต้องถวายเครื่องสารติบูชาและในวันนี้ฉันได้ถวายแก้บนแล้ว เพราะฉะนั้นฉันจึงออกมาหาเธอเสาะหาเธออย่างตั้งใจและฉันพบเธอแล้วฉันได้คุมเตียงของฉันด้วยผ้าคลุมเป็นผ้าลินินสีจากอียิปต์ฉันทําที่นอนของฉันให้หอมด้วยมดยอกปริศนาและอบเชยมาเถอะให้เรามาอิ่มด้วยความรักจนรุ่งเช้า ให้เราสำเลิงสำลาญกันด้วยความรักเพราะสามีของฉันไม่อยู่บ้านเขาไปทางไกลเขาพกเงินไปถุงหนึ่งพอวันเพญเขาจึงจะกลับมานางหวานล้อมเขาด้วยคำเชิญชวนมากมายนางชักจูงเขาด้วยคำพูดพะเนาพะนอเขาก็ติดตามนางไปทันที อย่างวัวตัวผู้ไปสู่การฆ่าหรืออย่างกวางเข้าไปติดกับดักจนลูกธนูปักลึกถึงตับของมันอย่างนกรนเข้าไปหาบ่วงเขาไม่รู้ว่านี่มีค่าถึงชีวิตลูกทั้งหลายเอ๋ยบัดนี้จงฟังข้าและจงใส่ใจถ้อยคำจากปากข้า อย่าให้ใจของเจ้าหันไปตามทางของนางอย่าหลงอยู่ในวิถีของนางเพราะนางได้ฟัดเหยื่อลงเสียเป็นอันมากเออคนที่นางฆ่านั้นก็มากมายนับไม่ถ้วนบ้านของนางเป็นทางไปสู่แดนคนตายลงไปถึงห้องแดนความต